ชิบหายละไอ้เหยินเกิด
<laughs>
โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้แสงถาวรครับแจกเหมือนเดิมนะฮะเพราะงั้นกดไลค์ครบ หนึ่งพัน ไลค์แล้วกันนะครับไปเข้าสปอนเซอร์แป๊บนะฮะเปิดมาอีกทีนึงก็ไปตีไอเหยิน Crystal Shop ร้านเติม Robux rate สุดคุ้มมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆและหาของ map Blox Fruits รับกด game pass map kinglegacy Blox Fruits และ map ต่างๆอีกมากมายแถมยังมี Roblox toy code อีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น face code หรือว่าเป็น toy code ที่มีทั้งแบบสุ่มและแบบซื้อและสำหรับใครต้องการหาไอเดียไว้เล่นไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือ King Legacy ทางร้าน Crystal Shop เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่ Crystal Shop
เธอไม่ต้องสาวมากับเศษเล็บอย่าพูดเรื่องคนเก่าคนละเลเวลอาจไม่มันแค่ใจมันเยือกเย็นแค่อยู่ในใจฉันก็
เอาละคุณผู้ชมครับสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมเมื่อกี้เปิดคลิปไปแล้วแหละนะครับยืนโง่ๆกำลังจะคิดคอนเทนต์ตอนเปิดคลิปเลยแต่ว่าไอ้เหยินเนี่ยเกิดนะครับผมพวกผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องลองไปตีเหยินดูนะฮะเอา ไปอย่างนั้นเลยเออ
เออมันเร็วมันเร็วกว่าเรือพี่อีกนั่นไงพี่ไอ้เยินพี่
เฮ้ย น่าเกลียดตายยังเหยินตายยังนี่ใครอ่ะ
มันยังไม่ตายทรงน่าจะตายแล้ว
แล้วก็โอเคครับเราปรับเสียงลงแล้วนะผมรู้สึกว่าเสียงมันดังไงไม่รู้อ่ะเออโอ้ยพี่เดินไม่ได้อ่ะทำไมวะ
บนแสง
นี่ไง เอ้า damage เท่าไหร่วะเนี่ยลืมเปิดนะครับอันนี้เป็นผลแสง rework นะฮะสำหรับ skill แรก นะฮะถือว่า เท่นะเนี่ยจริงๆมัน rework ทุก skill เลยใช่ไหมโก้
ใช่ใช่ rework ทุกสิ่งเลยพี่
อันนี้เป็นผลถาวรนะครับผมไปขโมยอาหารปลามานะ
ลงไปหาปลามา
<laughs> แต่ว่าขโมยอาหารโก้อาหารลิงนะฮะ damage อยู่ที่ยี่สิบเจ็ดเลยนะ อืม อืม
<laughs>
ไม่จะทำอะไรเลย พี่ลืมไปว่าแสงมันสามารถฟันได้แล้วเมื่อกี้มันก็ตายใช่ปะ
เออไปเดือไปตาย
อืมอืม
ตายอีกแล้ว
เฮ้ยโก้โก้มันมีหมาป่าบนหัวด้วย ไปไหนละ
อะไรวะ
อยู่ไหนเอ้าไม่ได้อะไรเลยโอเคครับเดี๋ยวเรากลับไปฟาร์มกันแล้วกันนะครับผมมาดูสิว่าวันนี้จะฟาร์มง่ายไหมจริงๆง่ายแหละนะครับผลแสงกับผลน้ำแข็งเนี่ยเป็นผลที่โคตร
ตายแล้ว ไม่โอเค
god เลยนะครับสำหรับโลกหนึ่งเนี่ยเวลาใครได้ผลแสงผลน้ำแข็งเนี่ยผมบอกเลยว่าโคตรดีใจอ่ะเพราะว่ามันโอ้โหแต่ละผลเนี่ยมันมีแบบข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับซึ่งส่วนไอ้ผลสองอันเนี่ยแทบไม่มีข้อเสียเลยนะยกเว้นตอนไปตีฮาคินั่นแหละเฮ้ยโก้ มีผู้หญิงมาอีกแล้วเหรอ
<laughs> ทำไมผมดูโรคจิตเลยวะไอ้เหี้ย
เออ
<laughs> ผมถือมีดหั่นศพไอ้เหี้ย
เออพ่อไอ้ก็เมื่อกี้พี่ลืมรับ quest ใช่ไหม
อืม
โหแย่เลยว่ะโอเคแรกๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองฟาร์มด้วยตัวเองดูก่อนแล้วกันนะครับวันนี้อาจจะอาจจะรัดแค่ mastery นะฮะ
แต่เราลีดแต่ไม่มาขึ้นนะเหี้ยคนเหี้ย
เอาเอาก็มันยังไงมันเป็นวัฏจักรไงก็
เออว่าได้จักไอ้เหี้ยว่าอันตรายเลย
เออวัฏจักรวัฏจักร นี่
แต่คนแสงยูเท่จริงนะพี่
เฮ้ยก็ฟังเสียงดิเปลว
เสียงมันจิ๊บไม่ใช่เหรอ
เสียงแบบเปลวเปลว
ไอ้โคตรน่าเกลียด
<laughs>
วิชาสามดาบพี่
เปลว <laughs> โอเค ตอนนี้เราฟันปกติ damage อยู่ที่สามสิบสองนะครับเนี่ยพี่ฟาร์มเองได้สบายเลยวะ ก็ตึงอ่ะเดี๋ยววันนี้ดีกว่าวันเสาร์ใช่ป่ะเดี๋ยวผมจะเอาคิงนอนเคดีมาอัดคลิปด้วยดีกว่านะครับวันเสาร์นะฮะสำหรับใครที่อยากดูนะบอกได้เลยนะครับผมจะลองให้อ่าคิงคองเคดีมาสุ่มผลให้ผมฟาร์มดูแล้วกันตามสูตรคนดูเลยนะเออคุณผู้ชมคิดว่าจะเกลือไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะฮะว่าจะเกลือไหมนะสำหรับคิงคองเคดีนะครับจะเพิ่งไปบอกเขานะครับ แต่ว่าเขาอาจจะแอบมาดูก็ได้คลิปนี้ นะฮะถ้าแอบมาดูก็ รักนะครับจุ๊บมั่ว
เฮียรุนเล่จัด
<laughs> อะไรวะก็
พ่อจะพ่อกำลังชื่นชมในตัวนายอยู่
ฮะ
พ่อกำลัง
<laughs> หนวดขาวไม่เล็กนะครับ
<laughs>
<laughs> ว่าน่าเกลียดจัดเลยก็หนวดขาวไม่เล็กนะครับ
ออกกันละอ้าว
คือผลเนี่ยมันฟาร์มได้ชิลจริงนะ ไม่ต้องไม่ต้องซื้อดาบด้วย เดินตีตีตีแล้วก็ทิ่ม
ผมกำลังยืนยืนดูด้วยความชุ่มเชย
ใช่เออเฮ้ยหนวดขาวหนวดขาวจะไม่ทนนะก็เพื่อเปลี่ยนเกาะดีกว่าเฮ้ยบินได้แล้วเบอร์
ไม่มี damage บินได้แค่นั้นแหละ
ได้ละได้เวลาละ
บินได้ก็เท่านั้นแหละ
โอ้บินโคตรช้าเลยเฮ้ยแต่มันก็ เออมันก็เร็วนี่ มันก็ปกติใช่ปะโก้
โอ้โห อะ
มันก็เหมือนปกติเลยใช่ปะ
ของปกติอะไร
เหมือนก็ตอนที่ยังไม่ rework ใช่ปะแค่มัน rework แล้ว skill มันใหญ่ขึ้นแสงมันดูใหญ่ขึ้นมันก็เลยแบบ ทำให้เรารู้สึกแบบว่ามันช้าลงหรือเปล่าหรือว่ามันอาจจะช้าไปจริงๆนะพี่แกอันนี้ก็ได้
เอาพี่เป็นไหนนี่
เกาะลิงไง
ไปแล้วเหรอ
พี่ไม่ตีกอริลล่าพี่ยังตีไอ้พวกกอริลล่าน้อยก่อนตอนนี้นะครับผมได้เปลี่ยนเกาะมายังเกาะลิงนะฮะเพื่อที่ผมเนี่ยจะฟาร์มไอ้พวกตัวด้านหลังนี้ดูนะครับเพราะว่าตรงนั้นอ่ะมันช้าแล้วนะครับก็เลยมาตีกอริลล่าบ้างดีกว่านานๆทีมาตีกอริลล่านะ
โอเคโอเค
เอ้า
อะไร
แล้วทำไมโก้เลือดเหลือแค่นั้นวะ
ตกตกน้ำเกือบตาย
โอ้โห โอ้ยกล้ามหน้าท้องนั้นไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะก็
ตกตกน้ำเกือบตาย
แล้วบนหัวนั่นคืออะไรอ่ะน่องไก่บูดเด้อ
ไอ้ผ่าน ไอ้ร่างกายบูดแล้วผมลองตีมันดูดิมันมันจะได้ปะ
น่องไก่บูด
โอ้มันไม่ตายพี่เบามากเลยปืนนี้สองทีตาย
อืม อืมพี่ไม่เป็นโลเกียตอนนี้ยังโลกังอยู่ตอนนี้นะครับ clan ผมเปิดรับคนนะเผื่อน้องๆยังไม่รู้นะครับใครที่แบบค่าหัวเยอะๆแบบ ยี่สิบ เอ็ม ขึ้นอย่างเงี้ยนี่ครับผมเปิดนะครับตอนนี้ใน clan เนี่ยว่างอยู่แค่แปดคนเองนะผมว่าจะรับเฉพาะแบบค่าหัวเยอะๆเลยนะครับเพราะผมก็อยากติด top board เหมือนกันนะครับพอดีอยากแอคเออนั่นแหละ <laughs> ก็แหละนะครับใครที่อยากจะ
นั่นแหละ
test ติดต่อได้ใน Discord เลยนะครับทักมาในดิสนะครับไม่ใช่ติดต่อ ดี เอ็ม ส่วนตัวผมนะครับแต่ว่าทักเข้าไปในดิสอ่ะเออไปพิมพ์ในแชทหลักเลยนะครับว่าขอ test clan หน่อยครับเออประมาณนั้นเลยนะครับก็จะได้ test clan นั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่เข้าดิสมาตอนนี้ผมทำระบบยืนยันตัวตนใหม่นะครับเพราะแบบเก่าเนี่ยมันเป็นระบบอัตโนมัตินะครับคือคนเข้ามาปุ๊บก็จะได้ Verify แบบอัตโนมัติเลยนะครับมันก็เลยมีพวกสแปมมีพวกเลื้อนพวกไวรัสเยอะนะครับตอนนี้ผมได้ทำการเปิดเป็นแบบต้องไปกดยืนยัน Verify นะครับคือให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาไปกดที่ห้องยืนยันตัวตนนะครับแล้วก็กดรับบทบาทนะครับเออกดรับไปแล้วคุณผู้ชมเนี่ยก็จะได้ เข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับผมแล้วอันนี้อะไรเนี่ย <laughs> มันทุเรศจัดเลย
ชอปเปอร์ชอปเปอร์
มามาได้เวลาตีลิงใหญ่แล้วนะครับ อุ้ย damage เจ็ดสิบเอ็ดเลยหรืออุ้ยเหมือนมันจะใช้ skill เปล่า ไม่ใช้ใช่ปะใช้แหละ แล้วก็ไปตีอะไรต้นไม้อ่ะ อ้าว
ไม่ครับ
<laughs> ก็น่าเกลียดอ่ะคนบ้าเลยก็
ไม่ครับ
น่าเกลียดจัดอ่ะโอเคเดี๋ยวเรา add เพื่อนก่อนแล้วกันนะครับ
ต้นไม้
add ไลน์มา มาจุกจุกจุก นี่ไง
ผมว่าพี่น่าจะไหวอยู่พี่
ไม่ไหวมันมีแค่
ให้ผมบรรเลงเพลงให้ฟังไหมพี่ให้ผมบรรเลงเพลงให้ฟังไหม
skill เดียว นี่ไง
บรรเลงเพลงอ่ะพี่เคยฟังปะ
นี่ คนเดียวก็ได้อะโก้จริงๆคลิปนี้ไม่ต้องมีโก้หรอกไปออกเกมไป ยาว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 
เออโอเคได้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 
เฮ้ยน่าเกลียดว่ะ
ไอ้ไอ้ตรงสุดท้ายอ่ะ
ทำไม
เออไม่มีอะไรหรอก
โก้
แล้ว
ไปกันเถอะ
ไปไหน
ไปสู่ความจริง
โอเคโอเคเอาพี่พี่พี่บินไม่ขี่เรือเหรอ
ไม่เอาเรือไม่เร็ว แสงเร็วกว่า
<laughs> ผมว่าต้องเรือพี่โมจิผมเร็วกว่า
ไม่เชื่อนะอืดอะก็เหมือนเต่าเลย
โคตรเกลียด
เหมือนเต่าตะนุอ่ะเต่าตะนุเปล่าก็
เดี๋ยวมัน ต่อธนุก็มาว่ะโอเคพี่ผมกำลังไป
อะไรก็รัดทุ่งรัดท่าเลย <laughs> ต้นไม้พังหมดเลยอ่ะ <laughs> เหมือนพวกบ้าก็เหมือนพวกบ้าคลั่งอ่ะก็แคนนอนบอลไง
ไปไป เสียงลำดอกเอ้ยอะไรวะ
อะไร
ไม่มีอะไรพี่พี่นึกว่ามันคืออะไร
หิวแสง
ไม่ใช่ว่าน่าเกลียดอ่ะ
หิวแสงหิวแสงไม่ได้แกล้งไม่ได้แซงแค่มาแสดง
พี่รู้สีแล้วแหละ
<laughs> ไม่พ้นแสงตีไม่กระเด็นเหรอ
แล้วก็
เฮ้ย
แล้วก็กิ้งพี่ตาย
คนเดียวได้นี่หว่าโก้
แต่ผมเร็วกว่านะ
คนเดียวในบางที
โอ้ยเทียสองทีตาย
โอ้เร็วเออเร็วขนาดไหนวะเร็ววะ
<laughs> เร็วมาก
เอาก็จะรีบเออ อย่าใช้ skill นั่นดิมันหนวกหู
อ๋อเนาะ
Blox Fruits อัปเดตมาใหม่มัน boost เสียงชิบหายเลย
ผมกำลังบรรเลงเพลง
โอ้
ปึ๊บเนี่ยได้แล้ว
ทิมเอาไม่ตาย นี่ไง
อ๋อปึ๊บ
เรียบร้อย
โอเคครับมันตายไปแล้ว
พี่ก็มาคอยตัวนี้ต่อ
<laughs>
นี่
ผมต้องไล่ตีอย่างงี้ไหมเนี่ย
เออพี่ขอไอ้ตัวนี้ด้วยตัวเองสักตัวหนึ่งเหอะ เฮ้ยได้ด้วย
อ่ะนี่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 ตัวที่เหลืออ่ะ
ปึ๊บ ไหนตัวนี้
และตัวทั้งหมดก็เป็นของผม <laughs> เป็นฝีมือของผมทั้งหมดแหละ
อื มเออทั้งหมดก็ก็อะไร
โอเคมาพี่
ก็ดู
ข้างบน
ว้าว สบาย ผลแสงง่ายจังเลยอ่ะ นี่ไง อ้าว
รีบเหรอ
ไม่ไหวแล้วคิสรุ
ไม่ไหวแล้วขาอ่อนแล้ว
คิสรุไม่ไหวแล้วเออ
เฮ้ยคิดละลุไอ้ยนายนเลย
<laughs> ลุงคิสรุไม่ไหวแล้วเออ
เออคิดละลุนายนแล้วพี่
<laughs> หน้าเหี่ยว
เอออย่าหวั่นใจคนเลย
เอออย่ามันใจคนเลยมันใจโก้เลยเหี่ยวเขาไม่เอาเอ้า
หายไปไหนแล้ว
อยู่ในความทรงจำ
เออเฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้ผ้าคลุมไอ้ผ้าคลุมหนวดขาวมันอยู่ในระดับแรแล้วเหรอ
ใช่
เอ้าทำไมมันอยู่ระดับแล้วแล้วมันไปอยู่ระดับนี้ตั้งนานแล้ว
damage ไม่ค่อยแรงไงไม่รู้อ่ะ
รีบเหรอ
รีบเกิดใหม่แล้วเนี่ย
รีบเหรอ
คนน้ำแข็งไม่เห็นบ่อยขนาดนี้เลยว่าก็
เอาละพี่ผลแสงไงพี่
อืมลูกเตะความเร็วแสง
เฮ้ยใครมาโอ้
ฮะ
เฮ้ยมีอะไร
โอ้ก็หลอนแล้วพี่บอกแล้วจะเติมเยอะ
ไหนพี่ได้ได้สามตัวเลยเนี่ยนี่โอ้ทำไมมันเบาจังเร็ว
ผลนี้มันเบา skill อ่ะ
โอ้ไม่เห็นเก่งเลยวะ
เออ สองร้อยแปดสิบก็
ไม่เห็นเก่ง
สองร้อยแปดสิบแล้วนะ
เวอร์เจ็ดสิบสี่ละเท่าไหร่พี่มาร์ทอ่ะ
มาร้อยสิบ
ร้อยสิบตอนนี้เท่าไหร่ละ
อืม ตอนนี้เจ็ดสิบแปด ก็ได้ skill ใหม่ละ
skill เตะแน่ๆเลย
นี่ไง ถ้าชาร์จถ้าชาร์จไว้มันจะแรงขึ้นป่าวะ
แรงขึ้นแรงขึ้น
อืม กระจกไง reflection kick อ๋อเป็นการเตะแบบการแบบแสงสะท้อน
ปึ๊บปึ๊บ โอ้ชิบหายเกือบแตก
อืมสองหนึ่งสาม
ปึ๊บ โอเค
เย็ดเย็ด
ปึ๊บอ่า จัดบอลเลยดิจัดเลยดิ
ผลผลผลมังกรก็ผลมังกรเฮ้ยจัดบอสพี่ว่าง่ายอยู่นะ
อะ
ผลมันเป็นผลระยะไกลพี่ว่าบอส easy เลย
เออได้พี่พี่พี่รอ skill สุดท้ายพี่ก่อนนะ
เออเรา skill สุดท้าย skill สุดท้ายคืออะไรวะ
นี่ไง
ครั้งสุดท้ายที่จะได้ใช้เลยก็ ตอนนี้เวลของผมอยู่ที่แปดสิบสามมัดของผมอยู่ที่แปดสิบหกนะครับ
เย้สาดเป็นปืนฉีดน้ำเลย
โอ
damage พอกับปืน
้ โอ้ชิวมากตอนนี้เก้าสิบแล้วก็อีกแค่อีกแค่ยี่สิบเออ
ตรงนี้
โอเคครบ
เอาอุตส่าห์ตีตัวนี้ไว้
ไหน นั่นแหละก็แค่นั้นแหละโอเคครับมาถึงกันแล้วเดี๋ยวเรามาลอง skill สุดท้ายเลยนะครับมันคือ skill อะไรไม่รู้แต่ขอจิ้มลงพื้นก่อน ฮะ
<laughs> ตด <laughs> เหี้ย
คืออะไรวะก็ อ๋อ วงเวทวงเวท
อ่ะอ่ะอ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
หนีก่อน <laughs> อุ้ยตายแน่
<laughs> อ๋อตายจริงด้วย
มัวแต่มัวแต่ใช้ skill ไงมัวแต่ act ไง
<laughs> ผมว่าแต่แอคก็ใช่ป่ะ
อื ม คือพี่นึกว่า skill ของผลตื่นนะนะจริงๆอ่ะ อ้าวไม่โดนอีก
เออจริง
ตอนแรกพี่นึกว่าของผลตื่น อืมโอ้ skill เดียวสี่ร้อยเลย
มันจะได้พี่เอาดิอ่ะโลไป
โอ้โหแค่นี้แค่อันนี้ก็สามร้อยแล้วอ่ะ
คิวมันจะระยะไกลพี่คิวมันจะระยะไกลพี่แต่แต่ไอ้แฟงมันมันไกลกว่า
แล้วนี่ไป
<laughs> เอาแฟงไกลกว่าแล้วพี่
อืม combo ผมก็ชอบเสียงเลยอ่ะ หนี โอ้โหชอบเสียงมากก็
เราชอบเสียงเลย
<laughs> เสียงกันไพเราะ เกือบตาย ตายปะเนี่ย ไม่ตายว่ะ
มันจะตายแล้วพี่
เฮ้ย อึดจังวะ รอไว้รอไว้รอไว้ อืม ผมไม่ได้ของอีกละ
เว้ยมันโกกลางยังไง
โอ้ขึ้นอย่างน้อย
เวลร้อยเก้าแล้วอะ ไปไหนพี่ไปไหนเอาไปไหน <laughs> ไปดองเกียวเต้
ไปช่วยโดฟามิงโก้ดีกว่า
นี่มันมีคนอยู่นะ
อยู่อยู่ไปดีพี่เทละพี่เทพละเก่งละ
มีสองร้อยกับหนึ่งพันอะ
พี่เก่งละ
แล้วก็อีกสองร้อยสองตัวพี่ นั่นไงพามาละ <laughs> พี่เดฟแล้ว <laughs> ยิงแล้วนะเปิดแล้ว ไอพี่พี่ combo combo ดองเกียวไอเต้
พี่เทพแล้วก็ข้ามมันดิเอาพาก่อนเลย
ตายพี่
ไม่รุ่น
เอ้ยไม่นั่งเอามันยังอยู่อ่ะโอเคนึกว่ามันตายไปแล้ว เย้ทำไมแรงกันเลยอ่ะ
แน่นอนแน่นอนตึงอ่ะพอดีพี่ตึงอ่ะอืม
ไอ้ตัวนั้นคือดาบนั่นน่ะไอ้ตัวดาบพี่จะเอาไหม
เอาเอาหมดแหละ อืม
ไอ้ตัวนี้ผมน่าจะต่อยตายอยู่แล้วผมจะไปเล่นสายดาบ
เออเอ้ยปืนปืนปืนเอาไว้ทำไม
โอเคโอเค
โอ้โหใช้ม้าจังเยอะใช้ skill โคตรเยอะ พลังงาน อืม ฆ่าได้ปะวะ
มาปืนมาแล้ว
น่าจะฆ่าได้เลยแหละ
ปืนมาแล้ว ฆ่าเลยใช่ปะ
เลยฆ่าเลย ไปไหนละ
แล้วไม่จะตายแล้วพี่ตีเองดีกว่ามะมันจะตายแล้วเนี่ย
อืม แล้วตัวนั้นล่ะโก้โก้โก้ไปฆ่ามันดิ
ไม่ได้
เฮ้ยโดนอีกเหรอยังโดนอีกอะ ขนาดติดข้างบนแล้ว skill ไม่ลงแต่ว่า ไอ้อันนี้ลงละ damage ลง ไปไหนวะ อืม
เข้าไปข้างในเรียน skill ผักโคตรเยอะ
ไม่เอาละ
ดองเดียวเต้
อืม
เสียงเหมือนอะไรวะเสียงเหมือนคนตีกลองในในนั่นน่ะ
ไปละ
ข้างในนี่เลย ออกมาสิเจ้าหนู
นี่ไงสแปม เดี๋ยววะอ๋อ อัดรู
เออเนี่ยแปมอย่างตรงนี้ได้นี่เออ
อืม อืมเออมันดิ้นดิ้นไปดิ้นมา โหเลือดเหลือครึ่งหนึ่งโคตรเยอะ
ฆ่าเลยบ้าง
นี่ไง
มันเดินออกมาแล้ว
อันนี้ไปกิน เดี๋ยวดิเออ ไม่โดนเลยโดนอยู่
ไม่พี่ไอ้ skill พี่มันติดข้างบนอ่ะมันติดอะไรวะ
ตีข้างบนแต่ว่ามันโดน
เอาเหรอ
เออมันโดน skill มันอยู่ข้างบนมันแค่โมเดลอยู่ข้างบนเฉยๆ
เอานะ
particle อยู่ข้างบนแต่ว่า damage จริงๆมันลงมาแล้ว นี่เป็นไงฉลาดไหมล่ะ พอดีพี่อยู่ในวงการนี้มานานครับน้อง
วงการ
ฆ่ามันฆ่ามัน
เอาแต่ว่า
เออ ไม่ได้อะไรเลย
ได้อีกแล้วดองกิวเต้ขี้กาก
โคตรเกลือเกลือเกิน
ไหนดิพี่ไปบนฟ้าดิพ่อ
โอเคเดี๋ยวเราไปท้องฟ้าไม่ดิเราไปเกาะเงือกกันต่อเลยนะครับไปหาเหรียญสอง
ยืนสองว่าไงเพื่อนรักมีตังค์เท่าไหร่
มีตังสี่หมื่นเจ็ด
ซื้อฮาคีไป
ซื้อไหม ไม่ต้องซื้อก็ได้
ไม่มีคนอยู่อ่ะพี่แต่ว่ามันไม่ตี
อืม เอาไปกิน เห็นป่ะ damage โดนมันอยู่ อืม อื
<laughs> sorry I sorry ไม่ได้ตั้งใจ
ม เฮ้ย สู้ เออต่อยหน้ามัน เฮ้ยไอ้แชร์ออนไททัน
มันติดตรงนี้พี่ เออแล้วก็ตายมันปาหอกมาจบเลย
เอาไปกินเนี่ยโดนรัวๆเลย ไม่กระโดดวะ กระโดด
<laughs>
เออ หัวขาวยัง ขาวละ
หัวขาแล้วพี่หัวขาแล้ว
หัวฟูแล้วก็หัวฟูแล้ว ใช้แชมพูยี่ห้ออะไรคะ เอ้า
<laughs> วงเวเดลิวัตเตอร์
ผักมันออกหมดเลย
หนูน้อยเวทมนต์
นี่ไง
ผมใช้สิ่งนี้ก็ได้พี่มาผมจะช่วยพี่ได้
อืม ข้ามมันข้ามมันเลยข้ามมันเลยข้ามมันเลยอุ้ยแม่งจะบินขึ้นฟ้าเฉยเลย บอกแล้วมีแต่คนอยากจะไปท้องฟ้า
ดูไปดิมันจะตายแล้วพี่
พี่รำเลยแล้วกัน
แล้วก็ตาย
โอ้ไม่ได้ของ โอเคเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อดี
โคตรเกลือเลย
ท้องฟ้าก็
มันไปทำไมพี่
ไปละพี่ไปก่อนละ
ทำไมหมอกมันมันหมอกมันเยอะจังเลยอ่ะ
ไปละท้องฟ้า
ไอ้เหี้ยก็น่าเกลียดนะพี่
ยังไม่ได้หางปลาด้วยก็เอาไปกินไหม
พี่พี่ไปไปซื้ออาคีก่อนไป
เออแวะมาแล้วกันไหนกันละ อืมตกไปแล้ว เอา skill ยิงมันลงไป โอ้ยิงก็ไม่โดนตาเขียวนี่
โดนมันทุบอีกอ่ะ
อ่ะ โอ้แม่งแล้วแม่งก็รีขึ้นไปพอดีมาอีกแล้ว
สลาเกโย ทำอะไรไม่ได้เลย
ตายดิ ฆ่ามันเลยก็ฆ่ามันเลยฆ่ามันเลย ได้ได้มาร์ทค่อนข้างที่จะไม่เยอะแต่ว่าได้เลเวลเยอะอยู่
<laughs> ตายเฉย
ฮะเกิดอะไรขึ้นวะ ยังไม่รู้อะไรเลยอยู่ดีก็ตายอ่ะ
<laughs> กลับ
โอเคเรา save ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าคนที่ฟาร์มต่อไปจะได้เล่นเฮ้ย
พี่เซฟไปก่อนใช่ไหม
สาวน้อยคนนี้เนี่ยว่าที่เจอตัวเกาะแรก
อ๋อเหรออ๋อ
เออ
มันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
มาหาของป่ากินหรือเปล่า
มาหาของป่ากิน
อาจจะอยากจะสุ่มผลอยากให้คนสุ่มผลให้ก็ได้นะ โอเคครับซื้อมาเลยซื้อสกายจัมป์ด้วยแล้วก็เหลือสองหมื่นนะครับเอาไว้ใช้ อ่าใครใช้แล้วก็ใช้ไป โอเคต่อไปเราจะกลับขึ้นท้องฟ้าไปนะครับเพื่อที่เราจะไปตีกับเอเนียว
เนี่ยไม่ใช่เรือเราไม่ใช่ไม่ใช่เรือเราอ่ะ
ไม่ใช่ เราไม่มีเรือก็ตั้งแต่ได้ผลบินได้ก็ไม่มีคำว่าเรืออีกแล้วไป
โอเคพี่ เรือเลย
ไปละ
ฮะ
ไปละจ้า
ตามมาอีกเออตาย
อะ อ้าว โดนเหลี่ยมเออ
ไอ้เหี้ยไม่ได้เกลียดเลยพี่
โคตรน่าเกลียดพี่ภาษาไม่ฆ่ามาแล้วเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับเป็นตัวแรกนะ
พี่มามา
อืมอ้าว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่เห็นแล้วใช่ไหม
<laughs> ไม่เห็นนี่ <laughs> ไม่เห็น
มันก็แค่ว่าวก็มันก็แค่ว่าวนะครับปืนใหญ่มันอุ้ยอย่างนั้นมันก็ยิงแค่นัดเดียวแหละ
หลับตาลูก
อืม นี่ไงเอ้า
ฮะ
ใจได้ไงวะ ก็ต่อยพี่ตายเออ
ไม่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 ขึ้นคอมแบทไม่ขึ้นคอมแบท
อืมอ้าวแล้ว skill หายคืออะไรอ่ะ อ๋อถ้าตายปุ๊บ skill มันจะหายเหรอ
ตายตายตายมันก็
เออใช่ใช่ใช่ต้อง ulti มันต้องรีใหม่โอ้ฮะ
ตายเอาตายเอาไม่ได้เกิดไม่ได้ปุดไม่ได้เกิดครับ
อืม จะสู้กับเอเนลได้ปะเนี่ย
<laughs> ดูเดี๋ยวไอ้เหี้ย ยิซารุเว้ย
เดี๋ยวต้องระมัดระวังก็ได้นะเอาไปกิน อืม ไม่โดนสักลูก
ไม่โดนสักลูก
เออ
<laughs> ไอ้ผมบังไงเมื่อกี้เนี่ย
ฆ่ามันก็ฆ่ามันก็ฆ่ามัน ฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่าเลยเออ
ตายแล้วพี่ไม่ได้อะไรมาเนี่ย
โอ้ไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้
อันนี้คืออะไรพี่มันเป็นมันคืออะไรวะ
ฮะ
ไอ้บอสตัวนี้มัน drop อะไรอะ
ดอกบาซูก้าไง
ปีกอะ มันมัน drop ปีกมา
เออก็ดอกปีกดิ ปีกนกอ่ะ
เอาเหรอ
เอาไว้ติดตัวโก้ทางเข้าตรงนี้อยู่ไหนวะ
โอ้
มันหาทางเข้าไม่ได้ว่ะแป๊บนึง
ผมร่วงลงไปข้างล่างโอ เคผมมาละ
เอ่อนี่เปล่าวะ เอาไม่มี เอาทางเข้า
มันน่าจะเอาออกไปแล้ว
หรือพี่มาผิดทาง
เนี่ยเข้าตรงนี้ไง
เอา มาผิดทางเออ เอา
เดี๋ยว
<laughs> sorry sorry bro <laughs> เออขึ้นมาละไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแหละก็ ตัดออกตัดออกตัดออก
จะเข้าทางนั้นนะทางเข้าไม่มี
ตัดออกตัดออกตัดออก
ตัดออกตัดออก โอเคพี่มา
โอเค ตอนนี้มีอยู่สามหมื่นโคตรจนเลย
สามหมื่น
ถ้าเป็นคนอื่นน่าจะมีเป็นแสนแล้วเนี่ยแต่เราไปรัดเวลไง นี่ถ้าฟาร์มตามเวลอะวันนี้เป็นแสนละ พี่จะไม่เข้าไปใกล้แล้วกันนะ
เอา แต่มันก็แต่มันก็เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเดี๋ยวผมจะกลับโลกสองไป restat แล้วกัน
เออก็ก็ อืม ดูดไว้ดูดไว้ดูดไว้เออนั่นแหละ พี่จะพยายามสแปมอยู่ไกลๆ โอ้
ตอนนี้ผมตอนนี้ผมจะไม่ตีมันแล้วพี่เพราะว่ามันมันจะตายแล้วเลือดเหลืองไอ้แม่เลือดส้ม ผมจะให้พี่ทำ damage ไปก่อน
ก็ใช้พวกพวกหมัดอะไรพวกเนี้ยโอ้อุ้ยมันลากหัวคมๆเลยว่ะ ไม่อยากจะเชื่อ
หนังสติ๊กผมตีเลียสเจ็ดร้อยมันแสงยิงวะเนี่ย
โอ้โหมานาหมด
มานาวหมดอีก
บินมาอย่างเท่จะแค่มานาหมด
ไม่โดน
ไม่โดน
เอาผมยืนแทงไงเลยนะ
โสกัง โอ้เอาไปดิ ไม่ใช่โพล็อกมันนะ
โอ้เอาถ้าผมใช้มันก็ตายเลยพี่
เออกูอัพดาบเบอร์
ไม่อัพ
ไม่ตายไม่ตายพี่น่าจะ damage พอแล้วแหละเดี๋ยวพี่ใช้ skill สุดท้ายฆ่ามันดู
ไอ้มันจะตายมันจะตายมันจะตายที่เหลือพี่พี่จัดการเอาเองแล้วกัน
ไม่ตายด้วย เฮ้ยเฮ้ยแย่ละโอ้โห
เฮ้ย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 
หลบแบบโปรหลบแบบ professional ไปไหนละ
เอาดิพี่
เออเอาไม่ได้โพ
เออ
โอ้
ไม่ได้โพพีหนึ่ง
โอ้ไม่ได้อะไรเลยอ่ะตีมาหลายตัวแล้วไม่ได้เลยอ่ะก็ทำไงดีอ่ะ
ใจพี่นะ
โคตรแย่เลยโอ้โห โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับคิดว่าผลแสงฟาร์มดีไหมฝากคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันเป็นการวิจัยให้คนที่เข้ามาเล่นใหม่ไงว่าผลอะไรฟาร์มดีที่สุดสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นประมาณนั้นนะครับหลายๆคนที่เพิ่งเริ่มเล่น Blox Fruits เนี่ยบางคนก็มาดูเพราะหาความรู้ด้วยนะครับว่าผลไหนมันเล่นแล้วมันแบบใช้ได้เวลาฟาร์มอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยเล่นให้ดูนะฮะเขาก็มาดูว่าผลมันดีไหมประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมคิดว่าผลอะไรดีก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะสำหรับผมคิดว่าโลกหนึ่งเนี่ยคนที่จะเล่น ผลน้ำแข็งกับผลพระแล้วก็ผลอันนี้นะครับผลแสงผมว่าเป็นผลที่ดีมากนะครับเอาง่ายๆคือถ้าเกิดว่ามันไม่มีจริงๆก็โลเกียครับเน้นโลเกียไว้ก่อนนะประมาณนั้นโอเคครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบมาฝากกดไลค์ครบ หนึ่งพัน ไลค์ด้วยครับรหัสนี้ผมจะแจกก็ต่อเมื่อ หนึ่งพัน ไลค์นั่นเองนะครับเพราะว่าช่วงนี้ Robux เนี่ยมันขาดตลาดแล้วของทุกอย่างราคามันแพงมากนะครับคือโอ้โหแต่ละอย่างเนี่ยคือคลิปคลิปที่ผ่านมาหลายๆอย่างที่ผลถาวรเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าอันนี้ผมใช้เงินของผมเลยนะเงินจริงๆเลยนะครับเพราะงั้นช่วยกันฝากกดไลค์ด้วยกันนะครับไม่ได้ทำให้ได้เงินเยอะขึ้นแต่ว่าเท่แค่นั้นแหละกินไม่ได้แต่เท่นะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้อาจจะติดเหลืองเพราะโก้นั่นแหละนะครับ goodbye ครับผม
ไม่เกี่ยวอะไรผมวะ
อ้าวก็โก้แต่งตัวดูน่ะน่าเกลียดชิบหายเลย